คำว่า ATV ย่อมาจาก All Terrain Vehicle นั่นก็คือยานยนต์นะครับที่สามารถไปได้ในทุกพื้นที่ตามเส้นทางต่างๆนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเส้นทางธรรมชาติในยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคที่มีกิจกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ ATV เนี่ยนะครับได้รับความนิยมนะครับสำหรับผู้แสวงหาความท้าทาย ความตื่นเต้นและความเร้าใจ แล้วในคลิปนี้นะครับผมอาจารย์วสันต์เคดอนจะพาท่านไปดูนะครับต้นกำเนิดที่แท้จริงของรถ ATV เนี่ยว่ามันมีความเป็นมายังไง มันจะมีลักษณะเหมือนกับที่เราเคยเห็นกันหรือเปล่าก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถ ATV ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันเลยครับ ต้นกำเนิดของรถ ATV ในอดีตที่ผ่านมานะครับมียานพาหนะนะครับหลายชนิดได้ถือกำเนิดออกมาจากนวัตกรรมยานยนต์ซึ่งรถ ATV เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับแต่เดิมแล้วเนี่ยรถ ATV เนี่ยไม่ได้มี4ล้อเหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับแต่รถ ATV คันแรกของโลกเนี่ยนะครับถูกผลิตออกมาเนี่ยให้มีลักษณะเป็นแบบรถ6ล้อครับซึ่งประวัติความเป็นมานะครับมีโดยสังเขปดังนี้ครับในปีคศ 1960 ได้มีชาวแคนาดาคนหนึ่งมีชื่อว่าจอห์นโคเวอร์ได้ออกแบบและผลิตรถ ATV คันแรกของโลกขึ้นมานะครับเป็นรถที่ขับเคลื่อน 6 ล้อ มีรูปร่างคล้ายเรือแต่มีอยู่ 6 ล้อครับมีชื่อว่า The Jigger ซึ่งจะคล้ายๆนะครับกับยานสะเทินน้ำสะเทินบกทางการทหาร ซึ่งการออกแบบเนี่ยนะครับดีไซน์ต่างๆในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้เหมือน ATV ในยุคปัจจุบันเลยนะครับจึงทำให้นะครับ ATV รุ่นนี้ไม่ได้รับความนิยมในท้องตลาดเท่าที่ควรเนื่องจากรูปทรงไม่สะดุดตาและความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้มากนัก จึงทำให้นะครับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรในยุคสมัยนั้นครับแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับก็ยังมีการนำเอามาเปิดตลาดขายกันนะครับในยุคปีคศ 1965 แต่หลังจากนั้น 3 ปีนะครับในปีคศ 1968 บริษัทก็ทำการปิดกิจการลงนะครับเนื่องจากทำการตลาดไม่ได้จริงๆดังนั้นชื่อเสียงของ The Jigger เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร แล้วก็เงียบหายไปจากวงการประเภท off road ครับในปีคศ 1967 ในท้องตลาดรถ ATV ในขณะนั้นนะครับยังมีบริษัทหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือบริษัทอเมริกันฮอนด้าได้ทำการวิจัยนะครับและคิดออกแบบรถชนิดที่สามารถไปได้ในทุกภูมิประเทศทดแทนรถจักรยานยนต์ที่ยังมีข้อจำกัดในการไปในบางภูมิประเทศเช่นนะครับในพื้นที่ที่เป็นหิมะโคลนนะครับหรือทรายเนี่ยซึ่งอันเนี้ยนะครับรถจักรยานยนต์บางครั้งเนี่ยมันอาจจะติดลมซึ่งไปไม่ได้เลยจะเกิดอาการลื่นไถลโดยเฉพาะพื้นที่นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ที่เป็นหิมะนั่นเองซึ่งจักรยานยนต์เนี่ยนะครับมีปัญหากับพื้นที่ชนิดนี้มากเลยทีเดียวครับทางบริษัทอเมริกันฮอนด้าจึงได้ให้วิศวกรชาวญี่ปุ่นได้มีการออกแบบมานะครับเป็นรถที่มีตั้งแต่2ล้อ3ล้อ4ล้อ5ล้อจนกระทั่งไปถึงรถ6ล้อเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือการนำแบบที่จะมีหน้าตาคล้ายๆกับรถ The Jigger เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไปแล้วก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยได้ชื่อว่า Amphicat จึงทำให้ได้รับความนิยมมากกว่ารถต้นแบบก็คือ The Jigger นั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อมาถึงปีคศ 1970 ครับ ถือว่าเป็นยุคทองของ ATV ก็ว่าได้ครับ เป็นการเปิดศักราชรถชนิดนี้นะครับ ให้มีชื่อเสียงดังไปทั่ววงการครับ โดยทางบริษัท Honda นะครับได้ทำการออกแบบรถ ATV 3 ล้อขึ้นมา ซึ่งนับว่าเป็นรถ 3 ล้อคันแรกของโลกอีกด้วยนะครับ มีชื่อรุ่นว่า ATC 90 เป็นรถขนาด 90 cc ซึ่งการมีชื่อเสียงโด่งดังมากเนี่ยครับก็เพราะว่ารถรุ่นนี้ได้นำเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนั่นก็คือ James Bond 007 ภาค Diamond Are Forever โดยผู้ขับขี่เนี่ยคือชอน คอนเนอรี่นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดและทำให้รถ ATC 90 เนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในปีคศ 1970 ถึง 1980 ซึ่งนับว่าเป็นยุคทองมากทีเดียวครับในขณะนั้นเอง และต่อมานะครับในปีคศ 1982 ทางบริษัทซูซูกินะครับก็ได้ทำการออกแบบผลิตรถ ATV ขึ้นมาบ้างครับซึ่งไม่ยอมน้อยหน้าทาง ATV ของ Honda ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการค้ามาในขณะนั้นครับซึ่งทางซูซูกิเนี่ยนะครับก็อยากจะผลิตรถ ATV ให้ดีกว่ารถ ATV ของ Honda เช่นกันจึงทำการผลิตและพัฒนารถ ATV 4 ล้อคันแรกของโลกครับซึ่งมีชื่อว่า Quad Runner 125 อันนี้นะครับมีเกียร์ถึง 5 ระดับในเกียร์เดินหน้าครับและมีเกียร์ถอยหลังอีกด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังได้มีการผลิตเกจวัดระยะทางเพิ่มขึ้นอีกด้วยซึ่งตอนนั้นนะครับทาง Honda เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้มันก็จะเหมือนเป็นการปฏิวัติวงการ ATV ว่ารถ ATV เนี่ยนะครับต้องมีเกียร์ถอยหลังและมีเกียร์แบบหลายระดับครับจึงยึดถือกันว่านะครับเป็นต้นแบบมาตรฐานนะครับของรถ ATV ว่าต้องมี4ล้อนั่นเอง และในปีคศ 1984 นะครับทางบริษัท Honda เนี่ยนะครับก็ได้ทำการผลิตรถ ATV ที่เป็นแบบ4ล้อของ Honda เองเนี่ยขึ้นมานะครับโดยคันนี้นะครับมีชื่อเรียกทางการค้าว่า 4Tech TRX 250 ครับซึ่งถือได้ว่านะครับมี CC สูงกว่าคู่แข่งเลยนะครับถึง 100 cc เลยทีเดียวทำให้ยอดขายเนี่ยพุ่งกระฉูดไปถึง 69% โดยรวมนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับทำเอาบริษัทซูซูกิเนี่ยนะครับต้องหันมาเตรียมตัวที่จะผลิตรถ ATV คันใหม่ขึ้นมาทีเดียวเลยและต่อมานั่นเองในปีคศ 1985 ทางซูซูกิก็ยังไม่ยอมแพ้ครับจึงได้ทำการผลิตรถ ATV ในชื่อของ LT 250 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับทางซูซูกิเองเนี่ยการันตีว่าเป็นรถ ATV ที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับ ถัดมาไม่นานนะครับในปีคศ 1986 ทางบริษัท Honda เนี่ยนะครับก็ได้เห็นว่าทาง Suzuki เนี่ยนะครับกลับมาพัฒนารถของตัวเองทาง Honda เองนะครับซึ่งเป็นเจ้าเก่าเนี่ยเจ้าเนี้ยเขาก็ไม่เบาเลยนะครับก็เริ่มได้ทำการผลิตรถ ATV ขับเคลื่อน4ล้อขึ้นมาเป็นคันแรกของโลกโดยมีชื่อว่า 4Tech 350 ซึ่งมี CC ที่เยอะกว่าทาง Suzuki เลยนะครับถึง 100 cc เลยทีเดียวอันนี้เลยนะครับเป็นที่ฮือฮามากในวงการ ATV และถือได้ว่านะครับเป็นที่ popular มากเลยในยุคนั้นครับและรวมไปถึงนะครับได้รับความไว้วางใจให้เป็น ATV ลักษณะต้นแบบสำหรับ ATV ในยุคต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทางซูซูกิเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นบริษัทเดียวที่เป็นคู่แข่งของ Honda นะครับภายหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีบริษัทอื่นๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยในวงการ ATV และได้มีการผลิตออกแบบต่างๆออกมาหลายแบบหลายรุ่นเลยทีเดียวแต่ก็นั้นนั่นเองนะครับก็ยังถือได้ว่าเจ้าเก่าโด่งดังอย่างรถ ATV ของ Honda และ Suzuki เนี่ยเป็นแม่แบบพื้นฐานของรถ ATV แบรนด์อื่นๆนะครับซึ่งมีมาจนกระทั่งยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง และทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับก็คือเรื่องราวประวัติความเป็นมาของรถ ATV ครับก็คงจะได้รับความเพลิดเพลินสาระดีๆจากทาง K-LION ท้ายสุดนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางทีมงานของ K-LION ด้วยนะครับและในคลิปนี้นะครับผมอาจารย์วสันต์ K-LION ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับ